สวัสดีค่ะทุกๆคนยินดีต้อนรับสู่อิสานสวีเดนได้แล้วนะคะ วันนี้เราพาทุกคนเข้าป่ามาหาเห็ดอีกแล้วนะคะ วันนี้มาหาเห็ดแถวแถวป่าแถวบ้านนะคะกะว่าวันนี้ถ้าไม่ได้เห็ดยังไงก็จะเก็บบลูเบอรี่กลับนะคะ มันต้องได้อะไรสักอย่างหนึ่งนะพอเดินเข้ามาปุ๊บมาเจอเห็ดอย่างงามอย่างใหญ่เลยค่ะ ทุกคนไม่ได้มาดูป่านี่ประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะ ดูนะคะ ทุกคนสวยๆเห็ดสวยมากเลย อ่าเดินมาเมื่อกี้ก็เจอคนเก็บเห็ดอยู่ตรงนั้นคนหนึ่งเป็นผู้ชายนะ รู้สึกกลัวๆเหมือนกันนะเข้าป่าคนเดียวเรามีผู้ชายเองก็ต้องคอยระวังตัวนะคะพอดีว่าป่ามันอยู่ที่ถนนเนาะเดี๋ยวก็ค่อยๆมองก็อยู่เหมือนกันยังไม่เดินเข้าไปลึกดอกเดี๋ยวดูก่อนนะคะ มาเดี๋ยวเรามาเก็บเห็ดกลุ่มแรกกันเลยค่ะ ทุกคน นี่ค่ะเรามาเจอเห็ดกลุ่มแรกสวยๆนะคะ ทุกคนนี่ งามมากเลย ห้าดอกนะคะนี่ แล้วก็ตรงนี้อีกสองดอกนะคะ สวยๆเลยอะค่ะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาเก็บไปเลยนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยตัดขานะคะ เดี๋ยวขอเก็บก่อนเนาะ โอ้สวยมากค่ะ นี่ค่ะงามๆวันนี้เอา กระแป๋งน้อยๆมาเนาะ ไม่ได้เอากระแป๋งใหญ่มาเพราะว่าเข้าป่าห้าโมง ห้าโมงกว่าแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาเก็บสองดอกนี่ต่อ อุ๊ งาม มาเจอแบบบังเอิญบังเอิญมากๆเลยนะคะนี่ ตรงนี้ยังไม่เคยได้เก็บเห็ดมันปูเลยค่ะ นี่นะคะวันนี้เอาถุงกระดาษนี่มาใส่นะคะ แล้วก็เอากระแป๋งหน่อยมาเนาะ เพราะว่าเองก็ยังไม่แน่ใจว่าจะได้เห็ดหรือเปล่าก็เลยเอากระแป๋งหน่อยมานี่ เอากระแป๋งหน่อยมาแล้วก็ที่ตักบลูเบอรี่มาด้วยนะคะเผื่อไม่ได้เห็ดจะตักบลูเบอรี่กลับบ้าน นี่ค่ะ เจอตรงนี้อีกหนึ่งดอกนะอยู่ใกล้ๆกัน นี่ค่ะทุกคน ขาใหญ่เลยแหละ อันนี้กำลังจะโผล่ นี่ค่ะขาใหญ่นะเนี่ย เดินมาเจออีกกลุ่มหนึ่งแล้วนะคะ นี่ทุกคน นี่เลยค่ะนี่ หนึ่งสองสาม สี่ดอกนะคะนี่ เดี๋ยวเก็บไปเลยนะ วันนี้เดินเข้าป่าคนเดียวนะคะทุกคน อออกมาคนเดียว ชายเดียวค่ะวันนี้ นี่สี่ดอกสวยๆ นี่ค่ะสี่ดอก สวยๆกระจุ๋มกระจิ๋ม มาเจออีกหนึ่งดอกอยู่ใกล้ๆกันค่ะนี่ โอ้ยติดดอกเล็กมาดอกหนึ่ง มีอีกไหมหนอ มาเจอมันช้าไป ขึ้นลาหมดแล้ว ทุกคนดีใจมากเลยค่ะมาเจอกลุ่มนี่ <laughs> หลายดอกมากๆเลยค่ะทุกคนอยากจะกรี๊ดดังๆนะคะแต่ไม่กล้ากรี๊ดเพราะว่าเห็นคนเขาเก็บกันอยู่ตรงนู้นเนาะ โอ้ย ดอกใหญ่งามๆมากเลยค่ะโอ้ยหมานมากเลยหมานเห็ดมันปูมากเลยค่ะทุกคน นี่เลยค่ะทุกคนนี่มองมาเหลืองอยู่ใต้พุ่งหญ้าเลยอะ มีแต่ดอกสวยๆนะคะใหญ่ๆด้วยนะคะเนี่ย นี่ แล้วก็นี่นะคะเนี่ยมองมาเหลืองเลยค่ะ อยู่ใกล้ๆกันเลยนะคะเนี่ย นี่ นี่แล้วก็ นู่น นู่นค่ะนี่ค่ะทุกคนป่านี่นะมันอยู่ไกลบ้านเรานะแต่เราไม่เคยเดินขึ้นมาฝั่งนี้เลยนะคะก็เลยไม่รู้ว่ามันมีเห็ดอยู่ตรงนี้เนาะ โอเคครั้งนี้รู้แล้วค่ะที่นี่ที่หลังเราจะได้มาเก็บอีกนะคะ โอ้ยเลิศเลิศเดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยนะคะ เก็บแล้วก็ตัดขาไปด้วยเลยเนาะอันนี้ ดูสดสวยมากเลยค่ะ สีสันสวยงาม ดอกนี่นะคะนี่ดอกใหญ่เลย เมื่อกี้ตอนเก็บสองดอกเนี่ย คิดว่าตัวเองกดวิดีโอไปแล้วนะคะทุกคนโอ้ยมาดูอีกที ลืมกดวิดีโอหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ตั้งกล้องแล้วก็เก็บอะค่ะเมื่อกี้นี่ เนี่ยดอกงามงามดอกใหญ่ด้วย ถ้าไม่ได้กดวิดีโอตอนเอ่อเก็บก็ขออภัยเด้อค่ะทุกคน คิดว่ากดวิดีโอแล้ว นี่ค่ะ อ่ามาเก็บตรงนี้ตรงนี้ขึ้นลาอยู่นิดนึง เอาได้เฉพาะอันที่มันไม่ขึ้นลาเนาะ อุ้ยขาสวยนะคะเนี่ย ดอกจะแห้งอยู่หน่อยๆนึงแต่ขาสวยอยู่นะคะทุกคน นี่ ตัดขากันเลยนะคะ นี่ค่ะวันนี้เอาถุง กระดาษมาใส่น่ารักน่ารักน่ารักนะคะนี่ เพราะว่าเราคิดว่าเรายังไม่เคยมาป่านี่เนาะป่าข้างบ้านเรานี่แหละค่ะทุกคนแต่ตรงเนี้ยเรายังไม่เคยมาเราไม่รู้ว่ามันจะมีเห็ดหรือเปล่าเนาะ ก็เลยเอากระป๋องน้อยๆมาก่อนค่ะเพราะว่าเวลาเอากระป๋องใหญ่มาทีไรนะ เห็ดชอบตื่นแล้วได้เห็ดน้อยก็เลยลองเอากระป๋องน้อยมาดูซิว่าพอเอากระป๋องน้อยมาปุ๊บจะได้เห็ดหลายไหมคอยดูนะคะ เรามาเจอตรงนี้กันอีกแล้วนะคะนี่ แต่อันนี้มันขึ้นราเอาไม่ได้เนาะ เจอตรงนี้นะคะ ดอกอย่างใหญ่เลย นี่ค่ะ ดอกใหญ่ๆสวยๆเลย เออดวงดีมากเลยจ้ะ ดวงดีมากเลยมาเจอตรงนี้นะเป็นกอเลย มันอยู่ใต้หญ้ามอสนะคะ นี่ โอ้ยเสียดายเนาะมาช้ามัน มันจะเน่าไปตั้งหลายอันแล้วนี่ เดี๋ยวเอาไปตัดขาด้วยค่ะนี่ ดูว่านู่นน่ะอยู่ใต้อันนู้นอีกมันก็จะเน่าแล้วนะคะนี่นะ ดูเห็นไหมนี่มันเริ่มเน่านะเสียดายเด้มาจ้ะ สวยนะ ไม่น้อยแต่ขายาวนะคะ ทุกคนดูว่านี่ นี่ด้วย นี่ ทุกคนตอนนี้เราก็ได้เดินออกมาจากป่าแล้วนะคะ เพราะว่ากำลังเก็บเห็ดสนุกๆเลยนะคะ แบบอุ้ยกลัวแบบใจเต้นตุบๆตุบๆเลยนะคะ แล้วก็กำมีดไว้แน่นมือมากเลยนะคะกำมีดไว้แน่นมือมาก เพราะว่า ผู้ชายคนนี้นะคะ ไม่ใช่ผู้ชายสวีเดนนะคะ เป็นหน้าตา ออกแขกๆนะคะที่เหมือนเหมือนเหมือนพวกอพยพที่มาอยู่ประเทศสวีเดนนะคะ แบบ เหมือนสะกดรอยตามเราอะค่ะ ทุกคนตั้งแต่ปากป่า จนเราไปเก็บข้ามเขาไปลูกหนึ่งเราข้ามข้ามเนินเขาไปลูกหนึ่งก็ไปเก็บตรงนั้นน่ะ แล้วกำลังเจอเห็ดเยอะๆเลยอะสะกดรอยตามเรามา แล้วก็พอเราหันไปเขาก็เหมือนแอบลบข้างต้นไม้อย่างเงี้ยเรารู้สึกระแวงมากๆเลยนะคะ แล้วก็ พอท่านี่พอเราขยับตัวไปทางนี้ก็ขยับตัวตามเรามาอย่างเงี้ย แล้วก็เดินวนๆอยู่ตรงนั้นน่ะ คนจะมาหาเห็ดน่ะเขาไม่อยากมาหาไกลกันหรอกค่ะ คนที่เขาหาเห็ดจริงๆอ่ะเขาจะไม่อยากมาหาใกล้กันหรอกเพราะว่าเขาจะกระจายกระจายกันออกไป ยิ่งนี่แบบ ยิ่งป่านี่ยิ่งค่ำค่ำแล้วนะคะ แล้วก็ในนั้นก็มีแค่เรากับเขาสองคนด้วย แบบ ใจเต้นตุบๆๆๆเลยคือกำมีดนั่นก็คือว่าถ้าอะไรเกิดก็คือสู้สุดสู้สุดฤทธิ์เลยนะคะ ก็คือมองเห็นก้อนหินมองเห็นไม้หรือว่ามีดนี่เลยเอาแบบ นะคะ ท่านี้เราก็เลยพยายามเดินอ้อมๆเดินอ้อมๆอ้อมๆมาเขาก็เดินมาแล้วก็มองยืนมองหน้าเรา เราเดินมา เขาก็เดินมาแล้วก็ยืนมองหน้าเรานะคะ แบบแปลกมากเลยค่ะ เป็น เป็นอะไรที่แปลกๆน่ากลัวมากนี่ก็เลยรีบเดิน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 ออกมาอ่า โชคดีที่ว่าเราคุ้นทางป่านี่เพราะว่ามันเป็นป่าไกลบ้านเรา เรารู้ทางไหน เรารู้ทางออกหลายทางนะคะ พอเราเดินออกมาปุ๊บแป๊บเดียวมันก็จะถึงทางออกแล้ว น่ากลัวเนาะก็เลยว่าถ้าเข้าป่าคนเดียวอะปกติก็ไม่เคยที่จะเข้าป่าลึกอยู่แล้วนะคะ ถ้าเข้าป่าคนเดียวก็จะเข้าแค่ป่าแถวบ้านนะคะ ก็ยังไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้มาก่อนนะคะ ถ้าเราเจอกวางเจอเก้งเจอสัตว์นะเรากลัวยังไม่กลัวเท่าเจอคน ยังไม่กลัวเท่าเจอผู้ชายที่แบบ มาสะกดรอยตามเราทุกฝีก้าวอย่างนี้เลยนะคะ เคยได้ยินเขาพูดอยู่นะคะว่า คนไทยเขาพูดอยู่ว่าอ่ามันจะมีพวกนี้นะเข้าป่าไปตามป่าที่มันช่วงนี้มันจะเป็นเก็บเห็ดเราจะรู้ว่าคนไทยผู้หญิงอะเก็บเห็ดกันเยอะนะคะก็เลยได้เคยได้ยินข่าวมานะว่าอ่ามันจะมีอันตรายเราก็เลย เห็นอย่างนี้ปุ๊บก็เลยเลิกเก็บเห็ดนะคะทุกคนกลับบ้านค่ะ วันนี้ก็ ขอก็ได้เห็ดมานะคะพอสมควรนะคะทุกคนเดี๋ยวให้ดูนะ ที่จริงอะอยากเก็บต่อมากๆเลยเพราะเรากำลังเจอเห็ดเยอะมากที่เห็นนะคะเรากำลังเจอเห็ดสวยๆแบบติดๆกันเลยตรงนั้นนะแต่ว่าเราตัดสินใจเดินออกมานะคะเราห่วงชีวิตเรามากกว่าเนาะเดี๋ยววันหลังเราค่อยมาเก็บตอนไหนก็ได้จริงๆก็ว่าอุตส่าห์เอา เอาขาตั้งกล้องมา เอาที่ตักบลูเบอร์รี่มากะว่าเดี๋ยวเก็บเห็ด เราก็จะมาเก็บบลูเบอร์รี่ อีกจักหน่อยนะคะเพราะว่า นี่ก็เลยว่าเออช่างมันเดี๋ยวกลับบ้านก่อนค่ะเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูเห็ดนะวันนี้ก็ได้ ได้เห็ดเยอะเหมือนกันนะคะนี่ จะเดินแป๊บเดียวเนาะทุกคนนี่ นี่ค่ะได้เห็ดถุงพลาสติกเอ้ยถุงกระดาษนี่เหมือนกันนะนี่เห็นไหม เดี๋ยวให้ดูนะคะนี่มีแต่เห็ดมีแต่เห็ดคันตาเรนเลยนะคะที่ได้มาวันนี้นะ นี่นะคะทุกคนนี่ก็เป็นเห็ดที่เราได้มาเนาะกระลายคือกันนะคะมาเก็บคนเดียวแป๊บเดียวเอง ถ้าไม่มีคนมาคัดขวางก็จะได้เยอะกว่านี้อีกนี่ เดี๋ยวอันไหนที่ยังไม่ได้ตัดขาเดี๋ยวจะไปตัดขาที่บ้านให้ทุกคนดูเนาะ อุตส่าห์ว่าจะเก็บไปด้วยตัดขาไปด้วยแหละท่านี่มามัวระแวงผู้ชายคนนี้แหละเลยไม่กล้านั่งตัดขาต้องเก็บไปแล้วก็ ขึ้นมามองมองตอนนี้เราก็มาถึงบ้านกันแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวจะมาไทยเทเห็ดให้ดูนะคะว่าได้เห็ดมาแค่ไหนนะคะ นี่ก็เป็นเห็ดที่เราไปเก็บแป๊บเดียวนะคะเนี่ย ถ้าได้อยู่เก็บนานๆกว่านี้ก็จะได้หลายกว่านี้หน่อยแหละ นะคะ นี่ก็เป็นเห็ดทั้งหมดนะ ที่เราเก็บได้วันนี้นะคะแต่ก็มีแต่ดอกงามๆอยู่นะทุกคน ถ้าไม่มี มารมาผจญปะนี้เราก็ได้เก็บต่อกันอีกแล้วเพราะว่ามันมีเห็ดให้เก็บเรื่อยๆเลยเดินเก็บเรื่อยๆเลยอะ เสียดายเนาะแต่ว่าช่างมันเถอะเดี๋ยววันหลังเราไปเก็บใหม่นะคะ โอ๊ย เดี๋ยวมาตัดขาที่เหลือที่เราไม่ได้ตัดในป่าเนาะ คน ถึงจะได้น้อยแต่ก็มีแต่ดอกสวยๆนะคะนี่ กำลังเก็บเห็ดสนุกสนุกเลยเว้ย กำลังมาเจอเห็ดสวยๆน่ะ เสียดายเด้ ต้องรีบออกมาเลยกลัว
แม่ปลาอะไรนะ
ยี่ป่าเอกนี่เองนี่นะ ป่าข้างบนตรงรถบัสนี่นะ
อืม
แต่แม่เขาไปตรง
ไม่เขาเดินตัวเปล่าหรอกเขามีอะไรมาด้วย
หืม เขาก็ไปหาเห็ดนั่นแหละแต่พูดถึงนะทำไมทำท่าทางมาตามเองป่าอย่างใหญ่ เดินไปตรงไหนก็เจอเข้าใจไหม
อืม
เองเดินเข้ามาก็ตั้งนานแล้วนะเว้ยแล้วเขาเดินตามมาอีกอะเนี่ย มันแปลกๆไง แล้วก็มายืนส่องยืนมองนะเว้ย มาหาเห็ดหรือมาอะไรเว้ย หาเห็ดก็ต้องไปหาเห็ด ฝนมาแล้ว ดอกนี่งามจ้ะ ก็ยังว่าดีที่มันเป็นป่าที่แม่คุ้นเคย แม่รู้ทางออกว่าทางไหนจะออกทางไหน อันนี้สามดอกติดกันเลย กำลังเจอเห็ดเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลยอะ่ะ กรีดไม่ออกเลยอะ่ะ บอกตรงๆ กรีดไม่ออกเลย อยากเก็บเห็ดก็อยากเก็บแต่ว่ากลับบ้านดีกว่าเพื่อความปลอดภัย อืมทุกคนสวยๆ ฝนมาแล้ว ฝนรวยลินแล้วจ้ะ กลับบ้านพอดี โอเค วิดีโอนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่วิดีโอหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเก็บเห็ดใหม่เด้อจ้ะ วันนี้ได้แค่นี้พอหอมปากหอมคอเด้อ พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ฝนตกแล้ว เดี๋ยวต้องต้อง เอาโทรศัพท์เข้าไป แล้วจ้า ขอลาไปกับเห็ดงามๆตรงนี้เด้อจ้า บ๊ายบาย